เว็บไซต์นะ ผ่านเว็บไซต์ อันนี้คือนุชผ่านเว็บไซต์แล้วนุชได้คืนนะ ก็คือทำตามที่เนี่ยที่เขาบอกเลย คือโทรไปหาขนส่งนั้นนะคะ ขนส่งที่เขาส่งของให้เรา แล้วก็ถามวิธีของเขาว่าเราต้องทำยังไงเพื่อจะให้ได้เงินคืน เพราะเราเป็นลูกค้าเราโดนร้านค้าโกงพูดไปเลยอย่างนี้ พูดตรงๆ บอกนุชก็บอกเอองั้นขอพูดตรงๆนะว่าจะทำยังไงเพื่อให้ได้เงินคืนนุชก็บอกเงี้ย เออนุชก็ถามตรงๆเลย เขาก็แจ้งมานั่นแหละ แล้วคือได้เงินคืนจริง ๆ อันนี้คือได้เงินคืนจริง ๆ นะ จากที่ทำมา แต่คือมันได้ช้านิดนึง มันได้ช้านิดอาจจะต้องรอหน่อยนะ อย่าใจร้อน แต่คือมันได้คืนมาจริงๆ นุชก็เพิ่งรู้ว่าเออแม่งกูได้คืนจริงเว้ย แต่หน้าไอ้บัญชีคนนั้นน่ะน่าจะมีปัญหาน่าจะโดนค่อนข้างเยอะนะ ขนส่งก็คือทำเรื่องอะไรให้ เออทุกวันนี้ก็คือได้คืนแล้วคือเฮียเข้าไปเม้มมันใหญ่เลย ในเพจนั้นอะแล้วก็ต้องบอกว่าอะไรนะ แจ้งว่ามันเป็นเหมือนเพจปลอมอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ ก็แจ้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำทุกอย่างเพื่อจะแบบว่าไม่ให้คนอื่นโดนแบบที่เราโดน แล้วคือเพจมันอะลงรูปน้อยมาก อัปเดตน้อยมาก คนติดตามค่อนข้างน้อย เราก็อ่านข้อความอะไรก็แล้ว เฮ้ย คือนุชเคยสั่งของผ่านเว็บไซต์นะ ไม่ใช่ว่าไม่เคย เคย แล้วมันได้สินค้าจริงๆเว้ย มันได้สินค้าจริง ๆ ไม่เคยที่จะโดนอย่างนี้ไง พออันเนี้ยคือเราโดนแล้วแบบ เอ้า กูไม่เคยโดนไง พอโดนเอาไงล่ะ ร้อนรนดิ ร้อนรนเลย นั่นแหละ ก็ร้อนรนกันไปก็ดิ้นรนเลยคราวนี้ดิ้นรนหาทางที่จะกูจะเอาไง แล้วของนะ ไม่ได้คืนมันนะ โยนทิ้งครับ เพราะว่ามันใช้งานไม่ได้ มันใช้แบบเหี้ยมาก แล้วพ่อเห็น พ่อบอกว่าซื้อมาทำไมบอก พ่อหนูไม่ได้ซื้อ หนูว่าโดนโกง สั่งสินค้าอีกอย่างนึง แต่มันส่งไอ้นี่มาให้ เราก็บอกมาเลยว่า เนี่ย มันส่งไอ้นี่มาให้ แต่ไอ้ที่สั่งมันไม่ใช่อันนี้ เออพ่อเออจะสั่งมาทำไมที่บ้านก็มีนู่นนั่นเราก็เงียบแล้วก็ฟังไปอะไรเงี้ย นั่นแหละ แต่ก็บอกพ่อว่าได้เงินคืนแล้ว ทิ้งได้เลย ช่างแม่งมัน เพราะเราเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อเขาต้องการหลักฐานหรือให้เราส่งสินค้าคืนไอ้เราก็คือเก็บไว้ แต่พอเราได้เงินคืนปุ๊บกูก็ทิ้งเลยกูไม่สนใจแล้วทิ้งแม่งเลยเออนั่นแหละ นั่นแหละใครที่แบบโดนแบบนุชนะ โทรหาขนส่ง หมายถึงว่า โทรหาระบบของขนส่งนั้นนะไม่ใช่ไอ้คนส่งของให้เรานะหมายถึงบริษัทเลยนะ บริษัทขนส่งนั้นอะโทรหาเลยแล้วเขาถามเขาเลยว่า เราจะต้องทำยังไง เพื่อจะให้ได้เงินคืน เออเขาให้เราทำอะไรก็ทำนั่นแหละ นุชก็ทำอย่างที่เขาบอกมา และนุชก็ได้ นุชก็ไปหาข้อมูลนะในอากูว่าจะทำยังไงนู่นนี่นั่น แล้วคือเบอร์โทรหรือว่าเว็บไซต์เอ้ยต้องบอกว่าเมลที่เขาให้มาเนี่ยเป็นของบริษัทนี้จริงปะวะเรา คือแบบต้องหาข้อมูลถึงขนาดนั้นอะกลัวไงกลัวแบบโดนดูดเงินเพราะเดี๋ยวนี้มันก็โดนกันเยอะเนาะอะไรทำแล้วมันก็แบบให้มันรอบคอบให้มันระวังไว้ก่อนอะไรเงี้ยนั่นแหละ ก็โอเคค่ะแล้ววันนี้ก็เลย ต้องบอกว่าเมื่อ2วันก่อนก็เลยไปสั่งไอ้เครื่องยิงวันที่ผลิตเนี่ยจากในแอปส้ม เราก็คืออ่านรีวิวตืดๆอ่านรีวิวดูรูปภาพว่ามันตรงปกกับสินค้าที่เขาลงไหมก็โอเคว่าสินค้าตรงปกมีเมนูภาษาไทยราคา 3,400 กว่าบาทนี่แหละ ถูกสุดคือ 3,100 แต่นั้นอะของไม่มีร้านค้าของไม่มีเขาก็ทักมาบอกนะว่าสินค้าหมดของจะเข้าประมาณ 3-4 วันนุชก็บอกงั้นไม่เป็นไรงั้นขอยกเลิกแล้วกันอ่ะไอ้ 3,100 นุชก็เลยยกเลิกของร้านนั้นไปแล้วก็มาสั่งอีกร้านนึงเป็นราคา 3,400 กว่าบาทสักอย่างนี่แหละอันนี้คือส่งในประเทศไทยแต่ไอ้ 3,100 เนี่ยส่งจากต่างประเทศนะแล้วมันเหมือนให้สั่งจากเว็บไซต์อีกแล้วนุชก็ไม่เอานุชบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวขอยกเลิกแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนั้นนุชก็ไม่เสี่ยงแล้ว แล้วอันนี้มา 3,400 กว่าบาทนะคะนุชก็เลยสั่งร้านนี้นะคะแล้วก็ส่งในประเทศเขาอยู่กรุงเทพ สั่งเมื่อ2วันก่อนเนี่ยวันนี้ได้ของแล้วก็คือได้แล้วนั่นแหละที่ทำคลิปไปนั่นแหละก็คือโอเคเช็คของแล้วของดีมีคุณภาพคือถ้าใครมีสินค้าเป็นแบรนด์ตัวเองนะคะแล้วก็ต้องยิงวันที่ผลิตอะไรเงี้ยก็คือสามารถสั่งในแอปส้มได้คือ ของไม่ตรงปกหรือไม่ได้ของมันจะเสี่ยงน้อยกว่าเพราะว่าร้านค้านุชจะบอกว่านุชเป็นร้านค้านะนุชก็ขายของในแอปส้มนุชเป็นแม่ค้าลูกค้าโอนเงินมาก็จริง แต่เงินน่ะ นุชยังไม่ได้นะเงินที่ลูกค้าโอนมามันจะอยู่ในระบบของแอปส้มจนกว่าลูกค้าจะกดยืนยันรับสินค้านั่นแหละแม่ค้าอย่างนุชถึงจะได้เงินมันจะเป็นการ save ลูกค้ามากที่สุดนุชถึงสั่งของในแอปส้มค่อนข้างเยอะไม่ค่อยจะสั่งของตามเพจอะไรแหละแล้วก็สั่งของตาม TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะผ่านระบบบริษัทก่อนที่แม่ค้าจะได้ตังค์ ก่อนที่แม่ค้าจะได้ตังค์จากลูกค้าอันนี้มันจะ save ลูกค้าค่อนข้างเยอะเราก็คือจะไม่ค่อยเสี่ยงนั่นเอง ตอนหลังก็เลยเนี่ย สั่งใน TikTok บ้างสั่งในแอปส้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยนุชก็จะคือจะสั่งอย่างนั้นนะคะนุชก็เนี่ยเดี๋ยวรอพรุ่งนี้นุชจะค่อยกดยอมรับสินค้าร้านค้าเขาถึงจะได้เงินนะคะตอนนี้ร้านค้ายังไม่ได้เงินเงินน่ะมันหักไปจากบัญชีเราจริงแต่ร้านค้ายังไม่ได้เงินจากเรานะเงินจะไปอยู่กองกลางอยู่กับระบบบริษัทนั่นเองตัวกลาง ที่เป็นหน้าร้านให้เรานั่นแหละที่เป็นหน้าร้านให้ร้านค้านั่นแหละแล้วพอลูกค้ากดยอมรับปุ๊บเงินถึงจะเข้ากับเจ้าของร้านประมาณนั้นนะคะมันจะ save กับลูกค้ามากที่สุดถ้าใครกลัวการสั่งของออนไลน์ได้สินค้าไม่ตรงปกอย่างในแอปส้มอ่ะได้สินค้าไม่ตรงปกเราสามารถตีกลับสินค้าได้หรือว่า ทักร้านค้าหรือขอเคลมหรือขอคืนสินค้าหรือขอจ่ายครึ่งหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะคะมันจะมีเรื่องให้ดำเนินการอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ลองศึกษาดูลองดูแล้วกันนะก็ยังไงขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ถ้าใคร มีเก็บเงินปลายทางแล้วสินค้าได้มาคือไม่ตรงปกคือตรงข้ามกันเลยอ่ะคือมันไม่ตรงจริงๆอ่ะ นั่นแหละ ก็ทำตามที่บริษัทขนส่งเขาบอกนะคะอาจจะได้ตังคืนแบบนุชแต่อาจจะได้ช้าแต่มันก็คือได้นะประมาณนี้นะคะ ไปแจ้งความก็เท่านั้นจริงๆเสียเวลาด้วยนะคะเสียเวลา จริงๆทำตามที่ขนส่งเขาบอกเขาแนะนำดีอยู่ จำไม่ได้ว่าแม่งขนส่งแรกขนส่งอะไรแต่ยอมรับเลยว่าแม่งบริการดีมากแล้วคือดีมากเดี๋ยวกูต้องไปดูในเมลแล้วว่าแม่งเป็นขนส่งของอะไรวะกูจำไม่ได้เว้ย นั่นแหละแต่ดีจริงนั่นแหละใครที่แบบโดนโกงทำตามนุชนะแล้วได้เงินคืนขอฝากคลิปนี้ไว้เตือนสติก่อนที่จะมือลั่น F สินค้านะคะโอนเงินหรือว่าสั่งสินค้าเก็บเงินปลายทางก่อนที่เราจะจ่ายเงินไปนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่ง แต่ต้องคุยกับคนส่งของก่อนนะพี่หนูให้พี่ถือเงินไว้เลยแล้วพี่ถือกล้องด้วยแล้วหนูเนี่ยจะแกะกล่องพัสดุต่อหน้าพี่เลยถ้าสินค้าไม่ตรงปก หนูตีกลับเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูแพ็คซีลให้เรียบร้อยเลยพี่ตีกลับได้เลย แต่ต้องคุยกับคนส่งก่อนนะถ้าเขาอนุญาตเขาให้ทำมึงค่อยทำถ้าเขาไม่อนุญาตมึงทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเก็บเงินปลายทางแล้วมึงจะดูของก่อนแล้วมึงค่อยรับไม่ได้นะไม่ใช่ นอกจากมึงโทรหาเจ้าของร้านเขาอะว่าพี่ขอแกะของก่อนได้ไหมเช็คของก่อนได้ไหมถ้าเจ้าของร้านเขายินยอมโอเคว่ามึงสามารถแกะของได้มึงเช็คของได้ก่อนที่มึงจะจ่ายตังค์อันนั้นมึงต้องไปคุยกับร้านเขาแต่ถ้าร้านเขาไม่โอเคมึงไม่สามารถแกะของได้เพราะไอ้คนส่งของให้มึงเขาจะซวย เพราะว่าการแกะสินค้าแล้วถือว่ามึงยอมรับสินค้าแล้วเข้าใจ แล้วถ้าคนส่งบอกว่าพี่ไม่สามารถแกะของก่อนที่จะจ่ายเงินได้มึงก็ห้ามแกะ เพราะว่าไม่งั้นคนส่งเขาซวยนะ นั่นแหละก็ระวังไว้คือคนส่งอ่ะเขาก็ไม่ผิดเข้าใจไหมตัวคุณก็ไม่ผิดเจ้าของร้านก็ไม่ผิดเพราะเราเก็บเงินปลายทางเราเป็นคนซื้อเราก็กลัวที่จะได้ของไม่ตรงปก คนส่งของเขาก็กลัวที่จะไม่ได้เงินจากเรา เพราะว่ากลัวลูกค้าสั่งของเล่น สั่งของเล่นๆแบบสั่งเล่นๆอ่ะกูไม่ได้เอาจริงอ่ะ เขาต้องเสียค่าจะส่งมาให้คุณเขาเสียแหละยิ่งถ้าคุณไม่จ่ายตังค์เขาเสียทั้งค่าส่งมาแล้วเขาก็ต้องเสียทั้งค่าที่แบบสินค้าตีกลับ กล่องพัสดุที่เขาต้องเสีย บับเบิ้ลทุกอย่างมีต้นทุนของร้านค้าถ้าไม่ได้สั่งจริงมึงอย่าสั่งอย่าคิดสั่งเล่นๆจริงๆสงสารคนขายของบ้างกำไรเนี่ยเขาไม่ได้บวกกันเยอะหรอกมึง กำไรมันน้อยนะแล้วก็เขาต้องเลี้ยงพี่น้องพ่อแม่พี่น้องญาติโหติกงโหติกาลูกน้องลูกน้องเขามีต้นทุนทุกทุกอย่างมันมีต้นทุนหมดมีรายจ่ายหมดทุกคนนะกล่องเขาต้องซื้อมาเพื่อจะแพ็คไม่ได้มาฟรีๆเข้าใจไม่ได้แบบกล่องหล่นมาจากฟ้าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะมันมีต้นทุนหมด นะ แล้วก็อะไรนะคือ มันต้องคุยกับคนส่งอะถ้าคนส่งเขายอมก็โอเคแต่ถ้าคนส่งไม่ยอมก็ไม่ยอมนะแล้วก็คุยกับร้านค้าเองนั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายเนาะ เออ ไปหาข้อมูลในอากูเอาแล้วจะรู้อะไรอย่างเงี้ย คือเห็นใจร้านค้าบ้าง เออ เห็นใจร้านค้าบ้างที่เขาขายของ แม่ค้าดีๆอ่ะมันก็มีเยอะ แต่แม่ค้าที่แบบว่าโกงอ่ะมันก็มี คือคนดีคนเลวอ่ะมันมีทุกพื้นที่ไม่ว่ามึงอยู่ที่ไหน ในชีวิตจริงมันก็มี ในโลกออนไลน์ ทุกอย่างมันก็มีหมดแหละ คือพิจารณาให้ดีก่อนจะทำอะไร ก่อนจะตัดสินใจ ก่อนจะจ่ายเงิน ก่อนจะสั่งสินค้าอะไรเงี้ย คิดให้เยอะนะ แล้วก็ถ้าโดนก็ทำแบบอีนุชเนี่ยได้ผลชัวร์ได้เงินคืนแล้ว จริง ๆ ครับ ไปแล้วฝากไว้แค่นี้นะครับ